แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่สวนสีทองจังหวัดนครนายกครับสวนนี้ขึ้นชื่อมากเลยฝนเรื่องมะยงชิด
ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงมะยงชิดนะคะ ก็ต้องมาที่จังหวัดนครนายกเนี่ยแหละค่ะ พูดแล้วอยากชิม ไปเจอเจ้าของสวนเลยดีกว่า
ครับ
ไปกัน และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณฟางเจ้าของสวนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
คุณฟางคะถามก่อนเลยอยากรู้มากว่าทำไมเวลาเรานึกถึงมะยงชิดเนี่ยต้องนึกถึงมะยงชิดที่จังหวัดนครนายกเท่านั้น
ค่ะ เพราะว่ามะยงชิดของเรานะจะเนื้อแน่นกรอบอร่อยเม็ดลีบและที่สำคัญจะมีกลิ่นหอม
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ได้รับเครื่องหมาย GI ค่ะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ค่ะว่าที่เนี่ยอร่อยที่สุด
อืม อ๋อ
คือต้องปลูกที่ดินที่นี่
ใช่ค่ะ
ถึงจะได้แบบอร่อยที่สุดแต่เท่าที่สังเกตเนี่ยคือเวลาเรามาเห็นตัวมะยงชิดเนี่ยบางทีบางคนก็นึกถึงว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันคล้ายกับมะปรางหวาน
อืม
ค่ะ
เรามีวิธีการสังเกตยังไงหรือมันต่างกันยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วมะปรางกับมะยงชิดจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ลูกภายนอกอาจจะดูมะปรางหวานอาจจะยาวๆลีๆนิดนึง
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะต่างรสชาติเลยมะปรางมันจะมีเปรี้ยวไปเลยกับหวานไปเลย
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มะยงชิดนะคะจะหวานอมเปรี้ยว
ถ้าคนดูผมเนี่ยไปตลาดมีวิธีการเลือกยังไงบ้างให้มันได้หวานกรอบเหมือนที่มาทานที่สวน
ต้องดูแบบว่าผิวสีส้มแบบในนี้เลยใช่
คือมันสุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสุกแล้วถ้าแบบว่าติดหัวเขียวๆนิดนึงเนี่ยมันจะมีอมเปรี้ยวเยอะแล้วก็การทานมะยงชิดนะคะต้องปอกเปลือกก่อนเพราะ
อ๋อ
ครับ
ความเปรี้ยวนะคะมันจะอยู่ที่เปลือกเคล็ดลับถ้าให้ทานให้อร่อยจริงๆแล้วเราปอกแล้วก็ควานเม็ดแล้วก็แช่ตู้เย็นสักนิดนึง
อ้อ
อืม
แล้วก็เอามาทานจะเย็นชื่นใจเลย
ช่วงที่เขาออกตอนช่วงไหนบ้างคะ
ของเราก็จะออกตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาค่ะจนถึงประมาณแค่ปีนี้ถึงเมษากลางเดือนเมษาเท่านั้นหมดแล้ว
ทำไมออกแค่ช่วงนี้อะคะ
เป็นผลไม้ฤดูร้อนค่ะเขาจะมีปีละครั้งเท่านั้นเองผลสดนะคะ
อืม และอยากรู้ว่าตอนนี้เขาขายกันยังไงคะ
ตอนนี้ของเราจะแบ่งเป็นหลายๆไซส์เลยตั้งแต่ลูกเล็กของมานะคะลูกเล็กเราก็จะขายโลละ199
ค่ะ
บาท
โอ้ไม่แพง
ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราก็ขาย350
ค่ะ อา
ถ้าแบบว่า10ลูกโล11ลูกโลขายโลมันนี้ค่อนข้างหายาก
ค่ะ
ต้นหนึ่งลูกใหญ่เนี่ยจะมีสัก5โล10 โลใช่อันนี้ราคาก็เลยสูงนิดนึงค่ะ
อ๋อ ค่ะเพราะว่าอันนั้นมันจะใหญ่มากคัดพิเศษ
จะ ใหญ่มากๆใช่ค่ะอันนั้นจะโลประมาณ500 บาท
เป็น
รับ
เรา
ไงคะ
ประกันเมื่อกี้คือชิมแล้วคือหวานมากแล้วนอกจากความหวานนะก็คือความหอมฝน
รับประกันด้วย
อืม
คือหอมมากเลยครับผมมันแบบว่าเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากเลยนะลูกที่ผมทานเนี่ยคือไม่เปรี้ยวเลย
ค่ะ
ไม่มีความเปรี้ยว
มันจะมีความหวานชื่นใจอ่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูแล้วแน่นอนว่าโอ้โฮอยากสั่งซื้อบ้าง
อ่ะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
ของเรานะคะตอนนี้เราก็เปิดขายทางช่องออนไลน์ค่ะเราจะส่งได้ทั่วประเทศเลยจะส่งไปรษณีย์ค่ะเข้ามาในเพจ
ครับ
Facebook ของเรานะคะชื่อว่าสวนสีทองของฝากนครนายกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มะยงชิดก็ออกแค่ช่วงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าอยากกินตลอดทั้งปีนะ
อืม อา
ไปที่คาเฟ่เขา
อ๋อเหรอ
ไม่ไกลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ไกลเลย
เดินทางกี่นาทีเอ่ย
ประมาณ5-6 นาทีเท่านั้นเอง
โอ้5-6 นาที
กินได้ทั้งปี
เป็นคาเฟ่ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ใช่ค่ะ
ดีอยากไปมากค่ะ
โอ้
และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สวนสีทองมะยงชิดคาเฟ่เรียบร้อยแล้วค่ะต้องถามคุณฟางหน่อยว่าที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วของเรานะคะจะมีสวนมะยงชิดอยู่แล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วพอดีว่าฟางเรียนจบมาก็เลยว่าเอออยากจะมาทำอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณแม่ก็เลยว่าลองเอามะยงชิดมาแปรรูปดู
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยเกิดมาเป็นสวนสีทองมะยงชิดคาเฟ่ค่ะ
ตอนนี้ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากทานแล้วครับผมขอเมนูแนะนำของที่ร้านนี้หน่อยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเมนูแรกของเรานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะผัดไทยมะยงชิดเราจะใช้มะยงชิดนะคะทำเป็นน้ำซอสค่ะ
เหรอครับ
จะดึงเอาความเปรี้ยวหวานจากมะยงชิดมาทำเป็นน้ำซอสแทนน้ำมะขามเปียก
อืม คือเราจะไม่ใส่มะขามเปียกเลยใช่ไหมฮะเป็นมะยงชิดซอสล้วนๆเลยโอ้โหต้องลองหน่อยแล้วครับ
ไม่ใส่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะพี่บูชิมไปอันนี้ใครเป็นคนคิดเมนูนี้ขึ้นมาคะ
อันนี้คุณแม่ค่ะ
แล้วเราต้องปรับอยู่นานไหมคะกว่าจะได้เมนูนี้ออกมา
อันนี้ปรับอยู่นานมากๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำมาร้านเราจะมีแต่ว่าของหวาน
อืม อืม
อืม
ก็เลยว่าลูกค้ามาแล้วต้องมีของคาวสักหน่อยอยากจะเอาแบบว่าง่ายๆแต่ว่าแปลกๆก็เลยลองเป็นผัดไทยซอสมะยงชิดค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่ายังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
ใช่
ก็เพิ่งเคยได้ยินแล้วเพิ่งเคยมาเห็นที่นี่ที่แรก
อืม
ค่ะ
พี่บุชเป็นไงบ้างคะรสชาติ
จะบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมเลยแล้วคือตัวซอสนะครับผมมันหอมมาก
อืม
แล้วพอมากินกับตัวผัดไทยเนี่ยพอดีเลยครับกินกับกุ้งสดแล้วก็คลุกผักทุกอย่างบีบมะนาวนิดนึงนะเด็ดมากมันจะมีความหอมหวานที่กำลังพอดี
ต่อไปอันนี้ก็เป็นอาหารคาวเหมือนกัน
อ่า
ใช่ค่ะอันนี้เลยเป็นส้มตำมะยงชิดค่ะ
ส้มตำอันนี้ฝนขอชิม
อันนี้เป็นส้มตำเลยเนาะคือเราใช้มะยงชิดแทนตัวมะละกอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราใช้เนื้อมะยงชิดค่ะปอกควานเม็ดแล้วเราก็มาใช้เป็นแทน
อืม โอ้โห
มะละกอเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมาก คือปกติส้มตำอ่ะมันก็จะไม่ได้รสชาติที่มันแบบหอมหวานของมะยงชิดแบบนี้
ค่ะ
แต่จานนี้มันได้รสชาติส้มตำที่แซ่บด้วยนะเพราะปรุงมาแบบแซ่บเลยนะ
อืม
มีความหอมของปูหอมกุ้งแห้งทุกอย่าง
อืม
แต่มันได้ความหวานของมะยงชิดเข้าไป มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งที่แบบ อร่อยและสดชื่น
ต่อไปเป็นตัวไหนดีครับ
ขนมหวานบ้าง
อ่า
อ่า ตัวนี้เลยค่ะเป็นชีสเค้กมะยงชิดค่ะ
ชีสเค้กมะยงชิด
ใช่อันนี้เราเป็นเนื้อมะยงชิดทั้งนั้นเลย
ครับผมแล้วด้านบนเนี่ยกำลังจะถาม
ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใจตรงกันเลย
อันนี้เป็นเนื้อมะยงชิดค่ะเราใช้เนื้อมะยงชิดล้วนเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงคะคุณพี่บุช
จะบอกว่า มันจะมีความอมเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะครับมันจะมีความแบบว่าความเปรี้ยวกำลังดีแล้วก็มีความหวานที่สดชื่น มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากัน
ถัดมาเมนูนี้
อันนี้เป็นไอศครีมมะยงชิดค่ะ
ครับ
ขอช้อนนิดนึงค่ะพี่บุชค่ะ
มาช้อนเล็กจ้า
อันนี้เราจะมีผสมโยเกิร์ตด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีตัวมะยงชิดหั่นเป็นชิ้นๆอยู่ข้างในด้วยค่ะ
อุ้ยสัมผัสได้ถึงความสดชื่นเลยอะ
สดชื่นหวานอมเปรี้ยวแต่ว่าได้รสชาติของโยเกิร์ตมาด้วย
เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเนื้อมะยงชิดอยู่ในนั้นด้วยมันทำให้เราได้เคี้ยวนิดนึง
ค่ะ
สดชื่นมากๆอร่อยค่ะ
ตัวนี้เป็นหมี่กรอบมะยงชิดค่ะอันนี้สำหรับของฝากเลยสำหรับเดินทางไกลๆแบบนี้เลย
อ่า สามารถเก็บไว้ได้กี่วันครับถ้าซื้อกลับไป
อันนี้เก็บได้ประมาณ2อาทิตย์ค่ะแต่ว่าเก็บในตู้เย็นถ้าแช่เย็นไว้เก็บได้1เดือน
ผมจะบอกว่าผมชอบร้านนี้เพราะว่าเขาทำแต่ละอย่างเนี่ยไม่หวานมากมันจะมีความหวานกำลังดีแล้วก็คือมันตอบโจทย์อะคือเราได้ความรู้สึกถึงมะยงชิดเลย มะยงชิดคือแบบตุ้มใส่หน้าเราเลยมันอร่อยมากแล้วเนาะ
เนาะเป็นส่วนผสมที่แบบไม่น่าเชื่อว่าทำหลายอย่างแล้วอร่อยขนาดนี้
ใช่
คุณฟางค่ะที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมมากันค่ะ
ค่ะ ที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าค่ะถึง5โมงเย็นนะคะแต่ว่าสำหรับวันหยุดนะคะก็เลิกแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะเปิด8โมงเช้าปิด6โมงเย็นค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมานครนายกนะคะอย่าลืมนะคะแวะที่สวนสีทองมะยงชิดคาเฟ่ของเราค่ะหรือว่าถ้าใครอยากจะสั่งของกลับบ้าน ก็สั่งได้ที่ Facebook ของเรานะคะสวนสีทองของฝากนครนายกเราจะส่งทั่วไทยเลยค่ะ
ส่วนช่วงหน้าใครจะเป็นผู้โชคดีของวันนี้นะครับรอติดตามกันได้เลยครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
อื้อฮือมะยงชิดน่ากินน่ากินเนาะ
จริง
บอกเลยว่าคุณผู้ชมอยากกินเนี่ยต้องรีบสั่งเลยน่าอร่อยอะวันหลังเราต้องไปด้วยกันนะ
ครับ อืม อุ๊ย ตายแล้วมาจีบผมกลางรายการอย่างงี้เลยคุณแพม
ไม่ใช่ไม่ได้จีบค่ะแค่จะชวนแต่วันนี้ยังคงมีช่วยกันแซ่บเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ครับ
จะบอกว่าถ้านึกถึงปลาทูเนี่ยต้องจังหวัดสมุทรสาครจริงๆนะ
อืม
นี่เลยค่ะเราอยากชวนไปงานนี้งานกินปลาทูดูวิถีแอทสมุทรสาคร
นี
บอกเล่ยว่าใครเป็นปลาทู lover ไม่ไปไม่ได้นะ
ครับ อืม
เมนูเนี่ยมีเป็นร้อยเมนูนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
และไฮไลท์ของเขาทางด้านนี้เลยค่ะ
นี่มีอะไรบ้าง
ข้าวต้มปลาทูคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮ
ให้ดูนิดนึงโอ้โฮ ถ้วยใหญ่มากๆถ้วยใหญ่แบบนี้เชื่อไหมราคาเท่าไหร่
ครับ เท่าไรคุณแพม
25 บาท
เฮ้ย ให้เยอะอย่างงี้เลยเหรอ
ฟังไม่ผิด25 บาทเท่านั้นแต่ต้องไปที่งานนะ
อา
บอกเลยว่าคุณผู้ชมมีให้เลือกเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นปลาทูย่างน้ำปลาหวานกะเพราปลาหน้าปลาทูหรือจะเป็นปลาทูราดพริกนะคะ
อืม ครับ
แล้วนี่เลยที่ป๊อปปี้กำลังถืออยู่เป็นขนม
ที่ คือผมเลือกขนมก่อนเลย เพราะว่าหน้าตาน้องน่ารักมากอยากชิมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
น่ารัก เนี่ยเป็นขนมไฮไลท์ของเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นรูปปลาทูตัวเล็กๆเนี่ยไปแล้วก็จะมีแบบนี้แน่นอนค่ะราคาก็ดีด้วยคุณผู้ชมค่ะไม่แพง
อื้อฮือ อืม
ราคาเริ่มต้นหลักสิบนะคะมีให้เลือกเยอะมากหรือจะเป็นยำขนมจีนก็แซ่บค่ะ
ครับ อืม
ลูกชุบปลาทูที่กินเมื่อตะกี้นี้เป็นไง
ผมต้องบอกเลยว่าเป็นลูกชุบที่สดชื่นมาก ความหวานนี่กำลังพอดี ความนุ่ม ความหนึบของน้องเนี่ย มันได้ใจมากเลยคุณแพม
ได้เลยค่ะใครสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรไปเลย 0832359298 ค่ะไปกันเยอะๆนะคะ
ครับผมมาที่ต้อนรับช่วงเทศกาลข้าวแช่ด้วย
มา
S&P ไปเลยครับ น
นี่
ถือเป็นเมนูข้าวแช่ที่จัดเต็มมากๆคุณแพม
ยังไง
เวลาเราจะทานข้าวแช่เนี่ย ถ้าคุณนึกถึงอากาศร้อนๆ มีข้าวเย็นๆแช่อยู่ในน้ำที่อร่อยมากๆ
อือฮึ
ไหนคุณแพมลองชูขึ้นมาซิว่าคุณจะกินโชว์คุณผู้ชมแบบไหน
แบบนี้เลย โอ้
เวลาทานนี่นะคุณแพม เขาบอกว่าตักน้ำตักข้าวใส่ปากก่อน
เป็นยังไง นี่
และถ้าคุณตามด้วยลูกกะปิทอด
หอมมากเลยอ่ะ อื
อุ้ยเขาบอกเลยนะฮะ
ม
เป็นกะปิเคยตาดำครับ มีทั้งกุ้งแห้ง มีทั้งปลาเนื้ออ่อน
อืม
ทานแล้วได้โปรตีนด้วย เสริมแคลเซียมทั้งฟันทั้งกล้ามเนื้อ เรียกได้ว่าสุดยอดครับ แล้วก็จะมีพริกหยวกสอดไส้ปูจ๋าด้วย ตัวนี้นะเขาผสมทั้งเนื้อไก่ และก็เนื้อปู
สดชื่นอ่ะ
พริกหยวกของเขานะมีประโยชน์ด้วยนะครับมีเบต้าแคโรทีนมีวิตามินด้วยโอ้โหทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเข้าไปอีกอุ้ยคุณซดอะไรขนาดนั้นคุณหิวหรือเปล่า
อืม อือฮึ มันสดชื่นอะคลายร้อนมากเลยคุณผู้ชมขายังไงอะ
ยังไม่เท่านั้นเครื่องเคียงเขายังมีอย่างอื่นอีกนะมีหมูฝอยหวานมีไชโป๊หวานเรียกได้ว่าเป็นของหวานที่ทานคู่กันแล้วมันทำให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้นคลายร้อนแบบนี้ตบท้ายฮะของอร่อยนี่มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงมูลฮะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ถือว่ามีทั้งข้าวเหนียวมูลใบเตยข้าวเหนียวมูลอัญชันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วย
อืม อือฮึ ยังไง ค่ะ อืม โอ้โฮน่ากินเนาะ
บอกเลยนะฮะว่าใครได้ทานก็ต้องติดใจต้อนรับเทศกาลของเราเนี่ยยาวๆกันไปถึงวันที่31พฤษภาคมนี้เลยฮะ
ใช่ เท่านั้นนะ
และถ้าใครสนใจเนี่ยโอ้โหอดใจไม่ไหวแล้วเบอร์โทรขึ้นอยู่บนหน้าจอครับ1344รีบโทรไปเลยของดีแบบนี้อร่อย
แน่นอนโทรมาเลยค่ะ
คุณแพมทานแล้วเป็นยังไงบ้างไหนอธิบายฟังซิ
โอ๊ยสดชื่นอยากไปกินเลยอะคือปกติอะไม่ได้กินเมนูนี้บ่อยแต่พอกินไปแล้วมันอร่อยมากทำให้อยากกินเรื่อยๆเลยแล้วช่วงนี้มันคลายร้อนไงกินเมนูแบบเนี้ย
คุณแพมจะไปทานที่ร้านก็ได้หรือจะโทรไปสั่งก็ได้หรือจะไปทานกับผมก็ได้คุณแพม
ได้ โอ๊ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปกินคนเดียวนะคะไป
อ้าว โอ้เศร้าอ่ะ
เราไปจับรายชื่อกันต่อดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับผมมาถึงช่วงแจกของรางวัลให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญ
ถูกต้อง
มาเรามาดูกันครับผู้โชคดีเดี๋ยวสักครู่นะฮะนี่เลยครับผู้โชคดีในวันนี้ครับ
เป็นใครวันนี้เป็นคุณเสรีค่ะม่า
นี วิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะครับโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยฮะส่วนในสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มทำการรีรายชื่อใหม่แล้วดังนั้น
ถูกต้อง
ใครที่ยังไม่ส่งนะฮะรีบส่งเข้ามาเลยครับคุณผู้ชมครับ และละครของเราก็ต้องติดตามชมเช่นเดียวกันนะครับเย็นนี้ป่านางเสือ
ใช่แล้วค่ะ อืม
รวมถึงละครค่ำครับใต้เงาตะวันครับ
ใช่แล้วค่ะอะเดี๋ยวรอคุณผู้ชม
รับสายแล้วคุณแพม
รับสายแล้วด้วยเหรอ ไหน
ลองสวัสดี
อารับแล้วจริงด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ
อาโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ครับ
วันนี้เป็นผู้โชคดีค่ะคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
กาญจนบุรีครับ
อยู่กาญจนบุรีอุ๊ยอยากไปเที่ยวมากเลยเดี๋ยวไว้รายการเราไปจะบอกนะคะเออ
กาญจนบุรี เดี๋ยวได้เจอกันแน่ๆ
ครับ
วันนี้เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับเป็นเตาอบไฟฟ้า21ลิตรไปเล
เย
ยจากสมาร์ทโฮมด้วย
ครั้บ
แหม
ครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามานะครับผมและจบจากรายการเราไปติดตามรายการข่าว3สีด้วยนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า